Hello.
ที่พำนักของคุณแม่ คุณแม่ อ่าสถานที่ ทางไหนวะ อืม เอ้าลืม ลืมว่าไฟฉายหมด เออเดี๋ยวนะ หากล่องก่อน ตัวไรนี่ มีพึ่งได้ไหมขอหากล่องก่อน ในบ้านนี้มีไหมวะข้างบน อยู่ไหนนะ อืม อยู่ตรงเครื่องมีไหมอ่ะ ไม่มี เอ่อแต่เราเห็นเพื่อนซ่อมอยู่นู่น ขอแจมหน่อยได้บ่ โอ้แท็บเปอร์ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เดินดุ่มๆมาแล้ว ยังไง เรียบร้อย ได้ไหมวะ ได้ไหม สวย สวยแจ๊ด ได้เท่านั้นแหละนะ ไม่มีไฟฉาย โอเค แล้วเพื่อนลากมาเล่นนี่ เฮ้ย What the fuck ตีไม่โดน ไปก็ได้ เล่นไปได้งั้น ใครก็ได้รอเซฟนางที ฉันอยากไปหากล้อง ไม่งั้นก็ไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์ อย่างเช่น ซ่อมเครื่อง แล้วแถบด่านนี้ โอ้โห พุ่มไม้มีอย่างเยอะ พุ่มหญ้าไม่ใช่พุ่มไม้ เรียบร้อยครับ ซาไก ซาไกล่มแล้ว แต่เมื่อกี้มันไล่เม็กไม่ใช่เหรอ ซาไกมันไม่ใช่เม็กไม่ใช่เหรอ ลอรี่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ เอาเสร็จก่อน อะไร ลีออนเคนเนดี เขาอ่านว่าอะไร Moise อ่านว่าอะไรวะ Moise อ่าขอ ขอเดิน เดินดูตีนตัวเองก่อนนะฮะ มีไหม โอเค ไป รอดเอาไว้ มันซ้ำ มันซ้ำแล้ว มันซ้ำอีหลี ไปใช่แล้ว ขอเดินดูแถบกันนะ มีเพื่อนปั่นอยู่ โอเค เดี๋ยวเอสแค่นาดี มันกลับมาเรา ไม่มี โอเค กลับไปตามเครื่องเรบอล ไอเดียอนเหรอ ที่ไหนวะ ไม่เห็น แต่ตรงนี้ก็พอเล่นได้อยู่มันไม่วาง แทรป ปั่นไปก่อนนะครับ แล้วสองสาวแล้วทำไมไม่ปั่นกันล่ะ โอเคสกายปั่นแล้ว แต่ปิปิยังไม่ปั่น โอ้โอ พอเห็นแทบแล้ว นึกว่าไม่มีแทบ โอเค แต่เราจะไม่แก้เอาไว้ก่อน เพราะมันไม่มีเครื่องแล้วไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีใครมาเล่น นะ เดินดูเท้าตัวเองก่อนนะฮะ ไม่มีโอเค มีไหมวะมองไม่เห็น ไม่มี ตรงนี้ไม่มีโอเค หน้าต่างโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปฟาร์มกล่องก่อน โอเค ขออะไรสักอย่างที่ไม่ใช่กล่องไอเครื่องมือได้ไหม พยาบาลก็ได้อะ อย่างที่กุญแจเขียวอะไรก็ได้ เยสเยสกระฉายม่วงเอาแจ๊ด มีของ มาทำไมเอ่ย มีออร่าเหรอ ไม่มีหรอ โอเคลีออนแค่นั้นเอง ลีออนไปไหนทำไมปะปัน อ้าวมีแฟลชครับ โอเค ขอเก็บแล้วนะ อยู่นู่นอีกอันหนึ่งโอเค ตกใจแฟลชหายหรือเปล่า killer ไล่ใครไหมเนี่ย เหงาจัง killer ไม่ไล่ หาเรื่องก่อนนะ killer เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย เรียนเหงาไหม มันมาแล้วนู่นนู่นนู่น เอ้าลีออน เหงาก็ไม่ได้แปลว่าต้องให้มันมาหาก็ได้ แล้วมันมาจริง มุดแตกหนึ่งที เรียบร้อย ก็มาดิครับ เอ้า <laughs> กูลืม กูลืมว่ากูถือไฟฉายไอ้ถือแฟลชชิปหายแล้ว ชิป thank you โอ้กูก็ยืนเท่รอเชียว <laughs> เอาติด เอ่อไม่โอเค ได้อยู่ กว่าไม้แล้วสิ นี่ อันนี้ไฟฉายของแท้ไฟฉายของแท้ อ่าลอรี่จ๋ามันอยู่ทางหลังกูจ้ะ ลอรี่ <laughs> เอ้า มึงไม่เอาลอรี่อ่ะ แล้วมันเอากูจริง แล้วมันเอากูจริง แล้วกูมองไม่เห็นจริง มาไหมวะ หายชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มองไม่เห็น นึกว่ามันเป็นหลักอีกทางหนึ่งประตูหลัง เรียบร้อย มาใกล้ๆก็ได้ มันหมดเครื่องแล้ว เออ ไปใกล้ก็ได้ ถ้าจะเฝ้าอ่ะ เอามาเก็บแท็บเป็น โอเควางแท็บมุมด้วยนะ แล้วลอรี่กูเดินมาอย่างนั้น โอ้โห ปีปีกกูออกไปเลย เอาพี่ออนเจ็บ ยังไง ทำท่าปลดแท็บอะให้มันเดินไปติด ทำท่าปลดแท็บอะ เอา แปดแล้ว ยก ยก มันบอดแล้ว ยก ยัง ต้องรอให้ลีออนล้ม What the fuck ได้ไหมวะ สวย ได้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  ไปไปยอดไป กูแช่ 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 นี่ไงไฟฉาย ไฟฉายฟรีแพงลิตรแล้ว เอ้า เออเดี๋ยวนะ ประตูอยู่ไหนเหรอ
Do.
ลอรี่ซากิกำลัง ซากิ บอดยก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 มันบอด บล็อกบล็อกบล็อกสวย เอ่อประตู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  run run away run away bro run away run แล้วมันไล่กูไง โอเค ไล่ลีออนครับ ลีออน ลีออนชิบหายแล้ว ยกสวย อู้ไฟฉายหมดพอดี วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ โอ้ย วู้ฮู้
Fucking mother bloody fuck bitch.
โอ้โห
Bloody fuck you, you.
โอ้สวย เออ โอ้ไฟฉายหมดพอดีเลย อ๋อแทบภาพเล่นลิปีไม่มีเปิร์ก จีจีนะจ๊ะ